ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนหมวกเครื่องจับเท็จ
อืม
เอ๊ะ อ๋อ ว้าว
สุขสันต์วันเกิด
อยากกินเค้กไหม
เย้
ว้าวเป็นเค้กที่สวยมาก
เออเออ เออ ฮะเกิดอะไรขึ้น ทำไมข้างในเค้กถึงว่างเปล่า
ใครทำเค้กของฉันพัง
เหรอไปดูกันเถอะ
โอเค
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
นายอำเภอลาบราดอร์
มีคนทำเค้กวันเกิดของลูกสาวฉันพังค่ะ
ชิ้นใหญ่หายไป รอยกัดเหรอ แสดงว่ามีคนแอบเข้ามากินมัน
อะไรนะ
ท่านครับไม่มีร่องรอยว่ามีคนเข้ามาเลย
งั้นคนที่อยู่ในบ้านก็อาจจะเป็นคนแอบกินเค้ก
ไม่ใช่ผมนะ
อืมต้องมีคนโกหกแน่ ฉันว่าเราต้องใช้เครื่องจับเท็จปาปิยอง
ปาปิยองมีวิธีเสมอ เดี๋ยวสิหมวกเครื่องจับเท็จมันแยกเรื่องจริงหรือโกหกได้ ว้าว เดอร์บี้นายก่อนเลย
โอ้
เดอร์บี้นายซ่อนขนมไว้ในกระเป๋าเหรอ
อะไรนะเปล่าเปล่า
โกหกโกหก
เออ เออ โอ้ โอ้
เดี๋ยวสิ
ว้าว
จักรจี้ก็ได้ก็ได้ฉันโกหกอยู่เถอะนะ เออเออ เออ เครื่องนี้เจ๋งสุดๆเลยฮะ
โอ้ใครต่อดี เธอเป็นไงเจี๊ยบน้อย เจี๊ยบน้อยเธอทำเค้กวันเกิดพังหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ได้ทำเค้กพัง
โกหกโกหก
โอ้
มันจะกะจี เป็นเธอนี่เอง ไม่ใช่ผมจริงๆเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอ้ย เออไม่นะ ทำยังไงดี มันบูบี้เล็กน้อยแต่ผมซ่อมมันแล้ว
โอ้
ความจริงความจริง
อ๋อ ว้าว
ดูเหมือนเขาจะพูดความจริงนะ
ขาหนูต่อ
โอเคให้เธอลองดู
รับทราบ
โอ้
เออเออ
อ๋อ
โอ้
เออเออ บอกเลยหนูไม่ได้กินเค้กเออ
โอ้
อ๋อ
โกหก
เออ
โกหก
เออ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  เป็นเธอนี่เอง ไม่ใช่ไม่ใช่หนูเดี๋ยว หนูจำได้แล้วล่ะ ว้าวมันคือเค้ก ไม่ นี่เค้กวันเกิดของกระต่ายน้อยฉันยังกินไม่ได้ เยี่ยมฉันกินชิ้นนี้ได้นี่ ดังนั้นหนูเลยกินคัพเค้กที่อยู่ข้างๆ
โอ้
ความจริง ความจริง
พี่สาวลิงก็ไม่ได้เป็นคนทำเค้กเสียหาย
แล้วใครทำล่ะเนี่ย เออเออ
โอ้ พี่ชายกระต่าย เธอได้แตะเค้กบ้างหรือเปล่า
เออผมผมเปล่านะ
ไม่ใช่เขาหรอก
โอ้
เออ
พี่คะบอกหมวกเลยสิ
เออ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 ผม กินไป คำเดียว
โอ้
โกหก โกหก
โอ้
อ่ะผมผมผมกินไปสองคำ
โกหก โกหก
โอเคผมกินไปสามคำ
โกหกทั้งหมด
ได้โปรดหยุดเถอะผมจะบอกความจริง ทีแรกผมกินไปแค่คำเดียว แต่ว่ามันอร่อยมาก ผมหยุดกินไม่ได้เลย ว้าว ผมกลัวโดนจับได้เลยปกปิดไว้
ความจริง ความจริง
โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เอง ขอโทษนะน้องสาว พี่ไม่ควรทำเลย
อ๋อ ทุกๆคนย่อมทำผิดได้แต่เมื่อเธอแก้ไขให้มันถูกต้อง
อ๋อ
ทุกอย่างก็จะดีเอง
อือหือ
โอ้
แก้ไขให้ถูกต้อง เด็กดีควรกระทำ
เข้าใจแล้ว น้องสาวพี่ให้พี่ทำเค้กให้เธอนะ
โอเค
แล้วช่วยเอง
เราช่วยเอง
อือฮึ
อีอะ หอมสุดๆเลย มากินเค้กกันเถอะทุกคน
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ หากเธอทำผิด จงกล้าหาญและยอมรับ อย่าโกหก ทุกคนย่อมทำผิดกันได้ แต่หากเธอยอมรับและแก้ไขให้มันถูกต้องทุกอย่างก็จะดีเอง โปรดจำให้ขึ้นใจเลย